เฮ้ เฮ้ เนี่ย เนี่ย ใครอยากกิน ใครอยากกิน เฮ้ยมีเยี่ยวแล้วน่ะ บรรยากาศบ้านนะครับ บ้านสวยมาก นู่นตกปลาได้เลยทะเลอ่าวหาดเจ้าสำราญนะครับ นี่อันนี้คือชื่อ The Sea Road นะครับ ห้องสวยมีหลายห้องมี4ห้องมั้งเท่าที่จำได้ เดี๋ยวเราไปตกปลากันด้วยวันนี้ พาดูข้างในหน่อย เข้ามาหน้าบ้านก็มีสระว่ายน้ำ นี่ มีสระว่ายน้ำ มีโต๊ะนั่งเล่น นั่งกินกันตรงนี้ได้ มีโต๊ะสนุกเล็กๆไว้ให้เด็กๆเล่นกันได้ ก็จะมีครัวให้เลย ง่าย มีครัวให้เลยหน้าบ้านนี่
ห้องกว้างมาก บ้านหลังก็ลุ่มเลย
เปิดเข้ามา ขวามือนี่ เป็นบรรดาห้องนอนทั้งหลาย ห้องนอนสวยมาก นี่ห้องที่หนึ่งนะ ประทับใจแน่นอน นี่ห้องที่สอง นี่ สวยงามนี่ ตู้เสื้อผ้าให้ครบ มีกระจกมีห้องน้ำให้ตรงฝั่งนี้ห้องน้ำมีฉากกั้นให้ด้วย สวย นี่อันนี้ห้องนี้ผมจองวันนี้ผมจะนอนห้องนี้ แต่ไม่รู้จะได้นอนหรือเปล่าอาจจะได้นอนเต็นท์ตกปลาข้างนอก มีมุ้งด้วยนี่ ห้องนี้ก็จะเปิดมาก็จะเจอหน้าบ้าน เปิดมาก็จะเจอหน้าบ้านเลย มาชมวิวตอนเช้านี่สวยงาม อย่างแจ่ม แจ่มมาก นะ ไปดูกัน ประทับใจมากวันนี้พาแม่มาเที่ยวด้วย เด็กๆมาด้วยวันนี้โบ๊ะมา เดินออกมาจากห้องนอนก็จะมีห้องโถงนั่งเล่นคุยกันตรงนี้ได้ นะครับ มีชุดโทรทัศน์เครื่องเสียงให้ อีกทางหนึ่งก็จะมีห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอนมีเตียงให้แบบนี้เลย สุดยอด นี่ห้องนี้พิเศษมีห้องน้ำในนี้ด้วยห้องน้ำในตัวด้วยอันนี้ นี่ สวยงาม แม่น่านอนน่าอยู่จริงๆต้องหมดเท่าไหร่ถึงจะได้บ้านแบบนี้เนี่ย สวยมาก อันนี้ห้องสำหรับเด็กๆนะครับมีห้องสำหรับเด็กๆด้วย นี่ เตียง2ชั้น ยอด ตอนนี้เท่ากับเรามีห้องนอนอยู่1 2 3 4 5ห้อง ห้องครัว1ห้องโถง1ห้องน้ำรู้สึกจะ3ห้อง โอ้โห สวยงาม ขับรถเข้ามา ก่อนเข้ามาก็จะมีหลังบ้านไว้ให้จอดรถด้วยอย่างเงี้ย ที่จอดรถได้2คัน นะครับ โอเคมีที่นั่งเล่นให้ด้วยหลังบ้าน ผมมาวันอาทิตย์ กับวันจันทร์ เดี๋ยวไปปิดประตูก่อน ผมมาจองก็คือบ้านหลังเนี้ยเขา ให้เช่าสำหรับพักผ่อนคืนหนึ่ง หนึ่งคืนเนี่ย ตัวนี้ห้องนี้บ้านนี้ผมเช่าอยู่ที่คืนละ 9,900 บาท ผมว่าราคาคุ้มค่านะมากันหลายๆคนหน่อย ช่วยๆกันออกหน่อย พักได้คืนแล้ว12คนนะครับ12คน ถ้ามีเพิ่มมา อีก2คน3คนหน้า15คนเนี้ย ก็มีอาจจะมีบวกเพิ่มเล็กน้อยนะครับของผมมีน้องหมามาด้วย นะครับ มาได้แต่ว่ารักษาความสะอาดให้เขาด้วย โอเค เดี๋ยวผมไปเดินเล่น สักหน่อยก่อน
ไม่มีว่ะ ชอบอยู่ในรถอ่ะ
โอเค เดี๋ยวก็ตั้งกันตากอะ
หลบดิ
เล่นน้ำก่อนตกปลา
ทำไมมันอันนี้จังวะ
มีกองใช่ไหมพี่
ต่ำมันต่ำจังวะ
และนี่คือไปแทงลูกไหนได้ด้วย
ลูกไหนก็ได้คือเอาให้ลงครับไปแทงลงใช่ไหมถ้าไปแทงไอ้ลูกเกี้ยงลงเนี่ย ไก่ก็ต้องแทงลูกเกี้ยงให้ตลอดจนลูกเกี้ยงหมด
โอ้
ไม่ลงวะ อุ้ย
ก็คือโดนมัดก่อนวะหมาเนี่ย
กระจอกงง่อยที่ไหน
ไปเล่นน้ำมัน
ไอ้บูเดี๋ยวมันก็ลงด้วย
ลึกว่ะ
ถ้าไม่เอามันไปมัดอ่ะ
ลึกดิ
มันชื่ออะไรนะลืมแล้ว
ไป
ต้องมาปิดมารู้
เอ้ยเย็นว่ะ
ลงแล้ววะ อ๋อเอาเลย
เค็มด้วย
แม่ง ลึกว่านะดา
ลึกก็บอกว่าลึกว่ะ
เนี่ย พอดีอ่ะกำลังดีเมตรยี่เมตรหนึ่ง
แทงลูกไหนก็ได้ต้องแทงไม่ได้
ไอ้เจ้ามัน มาถึงนานยัง
ครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมง
นะแม่ ออกมากี่โมงอ่ะ ประมาณบ่าย 3มั้ง
ไม่รู้ออกมากี่โมง
ออกมารอหมูหันอยู่
ไม่เราอะ
ไม่พี่อ่ะ
เรา
หัวออกมาบ่ายโมงบ่ายสอง
เปล่าว่า
นี่ว่าอะไรลงอ่ะ
ลูกให้รู้แหละ
เออลูกที่ดูลงมันจะฟาวได้ไงวะ
ชื่ออะไรนะป้าลืมแล้ว
ชื่อหนูเหรอคะ
เออ
ชื่อและจ้ะ
และเออ
จะสั่งอะไรไหม
<laughs> เปล่ายัง
อ๋อ แต่ที่เบอร์ที่หนูให้มันเป็นเบอร์ของร้านนะคะ
เหรอ
ใช่ไม่ใช่เบอร์หนู
พอแล้วนะ
อ๋อ
เบอร์ที่ร้าน
เฮ้ยมีเสื้อตำรวจด้วยว่ะ
ป้าจะสั่งอะไรป้าก็โทรเอาจะเอาน้ำแข็งก็โทรบอกเขาว่าเอาน้ำแข็งมาส่ง
ไหนเริ่ม
นี่ไง
ที่นี่
อ๋อ
บ้านหลังสีขาวเขาก็รู้แล้ว
อ่ะ
พอแล้วนะ
สีขาวหมดละนี่ก็สีขาว
ค่ะ
ไอ้เอ้ย ขาดน่าจะซื้อเบียร์เข้ามาว่ะ
ก้าวไปซื้ออยู่
กำลังไปซื้อกัน
กินเบียร์หรือกินเหล้า
ขาดของอร่อยได้ไงวะ ไม่นึกว่ามานึกว่ามาดูที่ดูทางอะไรก่อนนะ
กูมาดูที่ก่อนไงแล้วกูเลยค่อยออกซื้อทีหลัง โหลดได้เลยอ่ะ แต่รอน้ำมันกองก่อนน้ำยังไม่กองแมงมันลงเมื่อคืนเนี่ย
แล้วก็หัวฟาดกำแพงนะ เคยมาดูแล้วเหรอตรงเนี้ย
น้ำเข้มจัดอะ
มันต้องใส่เกลือไม่งั้นมันสกปรก
เอาแล้วไม่มาดูแล้วรู้ได้ไง
โอ้ย Facebook ก็มีอะไรก็เยอะแยะออนไลน์ เล่นน้ำก่อนเลยดึกๆค่อยตกปลาเย็นๆตอนนี้แดดร้อน
หนาว
หนาวเออทำไมมันร้อนหนาววะ
เกลียดไฟ
หนาวป่ะไป
อุ่นกำลังดีเหมือนน้ำเหมือนน้ำสระว่ายน้ำที่ห้างเลย
หนาวดิ
กลิ่นเหมือนกันเลย
แต่เกมแม่งหลุดตูดว่ะ
เหมือนกับที่เราไปเล่นนะ
เอาเชือกฟางมัดไหม
มีปะล่ะ ยางดวงยางอ่ะ
เดี๋ยวหาเชือกฟางให้
สระแบบนี้มันดีว่ะไม่เป็นปูนเป็นผ้าใบ
เหมือนเต็นท์อ่ะ
เออ
เฮ้ย พากันนั่งกันเถอะ
เพื่อนล่ะ
สองตัวพากันนั่งกันเถอะ
อยากได้แว่นอ่ะ อยากได้แว่นในนี่ว่ะดำน้ำอ่ะ
อยู่กันนั่นแหละมึงปล่อยมาเดี๋ยวมึงก็โดดตามพ่อมึงไป
อะไรมันอยู่ในกรงอ่ะ
อยู่ตรงนี้
มัด โอ้ยจัดดีว่ะ
สาดี ดีมากปะ
ไม่หนูตอนแรกนึกว่าเป็นไอ้สระที่เขาทำอย่างนี้ที่ไหนแล้วเขาเป็นแบบว่า เป็นผ้าใบสำเร็จนะ แล้วก็ก่อเอา
แล้วน้ำมันไปไหนแล้วนะ
อ๋อลงมันจะมีบ่อซีเมนต์ เหมือนว่าล้นไปก็วนกลับไปใหม่
เอา ไป
เอาแล้วไม่พาตาในมาด้วยอ่ะ
โอ้โห เอามาประคองกัน
ฮะ เอามาจับแกโยนลงน้ำ
เอามาประคองกันเดินเอามาทำไม พันเชือกพันสายยางหมดแล้ว พากันพันสายยางหมดแล้ว บ้านเดิมอยู่ที่ไหนอะหนู นี่อยู่ฝั่งนี้เลย อยู่ฝั่งลาวเลยเหรอ ไม่อยู่นี่นานแล้ว
แตกแล้วมึง
เข้า ต้องเข้ามันให้ได้
น้ำไม่เค็ม
เฮ้ยแม่งแจ๋วอ่ะว่าเขาจะขึ้นได้
ขึ้นออกไม่ได้
กล้องเหรอ
น้ำไม่เค็ม
ไปเช็คเลย
ปกติมีคนมาพักเยอะไหม
เอามาดิ
เอาอะไร
ถุงยาง
ทำไมชอบแย่งทุกอย่างวะ ฮะ
ใช่
ซูชิมึงไปพันต้นไม้ทำไมอ่ะ
วันพักผ่อนนะครับ ขอนิดนึงครับ
ไปพันต้นไม้ทำไม
มาดิ
วันพักผ่อนของผมนะครับเนี่ย เล็กๆน้อยๆ
เป็นไงล่ะเจอกันทุกเตอา
ไปพันต้นไม้ทำไมอ่ะเฮ้ยดูลูกมึงอ่ะพันต้นไม้อ่ะ
เป็นวิดีโอปกติ พอมาอยู่แบบนี้แล้วแม่งเสียตังค์เหลือน้อย อยากอยู่บ้านมากกว่าเข้าบ้านแพง
เอาอีกแล้วอ่ะ กินน้ำทะเลไปท้องเสียเลยบู
เป็นเลือดเป็นมูกด้วยนะ
โดนกัดไข่มาเลือดเสีย
แสบไข่เปล่า
ไม่ซูชิแม่งกระโดดสับเลย
โดนน้ำทะเลไปแสบไข่ เนี่ยถอยรถเข้ามาเลยเนี่ย
ก็ขับเข้ามาก็ได้ เอาแล้ว
แม่งมีเป็นฝูงเลยวะจะบูอ่ะปะวะ มาเร็ว
ดูตัวใหญ่มันหนี
จะบู
จะบูแม่งแกล้งว่าได้กินอะไรวะที่ไหนได้จะกลับ
โหมาก
เฮ้ย ไป
นี่
บูนักล่านะ
โคตรน่ากลัว
คนตัวเองเป็นคนเตรียมมาถามเขา เออสีดำขาสั้นใช่ไหมที่อยู่บ้านก่อน เออสามบ้าน ว่าไม่รู้ว่าขาด
จะได้กางเกงยาวอ่ะ
บอกมือใหญ่ๆหน่อยสาวๆ เฮ้ยแม่ใส่เก่งในหรือเปล่าน่ะ
ไม่ได้ใส่ เฮ้ยพูดเข้ากล้องเปล่าวะ จะบ้าไง
ลึกกว่าน้ำ
เอาอะ แหมแค่นี้หนาวโถเอ้ย
ยัง
ว่ายน้ำเหมือนไอ้ดิวเลยไม่ถึง
จมเขาไม่หนาวอ่ะ
อะไร ตื่นไหม
อย่าเพิ่งนอนนะเมาแล้วนะ
กาได้อะไรมั้งไม่รู้ดิ
นี่อะไรอ่ะ
หมูหัน
แล้วดูเอาจริงอะไรอ่ะ
นั่นแหละ
นี่นะ
หมาหัน
หมาหัน
เข้าน้ำจิ้มแล้ว บรรยากาศการพักผ่อนนะครับหมูสนามนี่
พี่จ๋าพี่จ๋ามาหาน้องสิ
กับ coolingstore นี่
ครับ นานๆทีนานๆที
ข้าว
นานที
เสียงดังนี่พูดก็หัว
อันนี้ของใครอ่ะ ของนี่ของพี่นี่
ไปแล้วหนึ่งเนี่ยจม
ตัวนิดนึงเลยอ่ะตัวนิดเดียวเองอ่ะกระโดดน้ำ
นี่เป็นไงโธ่ นี่
แล้วถ้าเกิดว่ายิงแล้วก็
รอเลย รอหมดไง ฮะ
ใคร เปิด
อันนี้
ที่เหลือ
ที่เหลือ
โอ้ย
โอ้ยชนมันไม่ไปอ่ะมันหนักกว่าผมอีกอ่ะเดินชน
ป้าพูดได้ป้าพูดได้
เอาอย่างเนี้ยลงทุกอย่าง
ปุ๊บปั๊บทีมครับ ปั๊บทีม
ปุ๊บปั๊บ
นัดปุ๊บเยี่ยวปั๊บครับ
ปุ๊บเดียวปั๊บต้องอย่างนี้
พี่ตา พี่ตา ต้องใส่กรอบต้องใส่อะไรไหมพี่
ไม่ต้องเอาลง ไม่คุ้ม
อ๋อ
ถามว่ามาก่อนหมูแล้วเนี่ย
มันมีกรอบอยู่ไหมอ่ะ
โอ้โห
เล่นยังไงพี่มา ลงอ่ะ
ไม่ลงก็ใครจะเล่นต่อก็ลูกไหนลงลูกแรกก็เล่นลูกนั้นไป ลูกลายกับลูกสี มีลูกลายกับลูกสี มันต้องเล่นลูกสีลูก
เดี๋ยวเอายังเอาแล้วบอก
อ่ะ
สบายใจยังเลย พอ